อาเลสตัไหนกันล่ะไหนกันโยมเโยมะอโยล่ะโยล่ะอาม่ยิ่สุนเเฟงกับพระีพระบิดาเจ้าลูปปฏิฐานประกาศเขามีพรสำหรับใส่ตาของคุณแม่ใส่ตาที่มองไม่ชัดเจนมาปีก็ไม่สำคัญวันนี้ในานามพระี่ิตชาวนาเทิดจหายเป็นปกติตอนนี้และเดี๋ยวนี้ตอนนี้และเดี๋ยวนี้ ในนามพระเยซูคริสต์ตาจงเปิดออกฮาฮายาโยเลคุ่แม่ง่ายล่ะล่ะตินเสวไหลลังอเต้่อ่ะยังแต่เลยพอ้สิยยงไม่รอเต็มมาที่ขงมัมาอจะมอ โอ้ลากิ๋เลยเออตอบยได้เลยคยไเนี่ยเ่มอเดียมเดเดมมที่ไสุดที่มาใต้ขโมปกติคือคนเดินไปเดินมาก็เห็นลางๆไม่ค่อยชัดเจนนะเดยวก็คือเห็นเป็นปกติล้วก็ชัดมากแต่ละตาฮีม่เออเอจิจิโมอนี้แม่แม่ที่ป้าชูนี้แ่ทะเล